อ้าว ยังได้ยังได้ เอาเลยจับเลย
เสียดายเสียดาย
บอกแล้วครับผมถึงอยากให้ตักพรุ่งนี้ เพราะบางทีเผื่อเจอกุ้งน้อยไม่อยากให้นี่กันครับอยากให้ไปเยอะ
กินนะ
ๆแค่นั้นก็คุ้มแล้ว ผมอยากให้ตักกันได้เยอะๆ คนละโลครึ่ง2 โล
นี่โลโก้ โอ้โหตัวใหญ่นะ
นะครับ
ต้มยำต้มยำต้มยำ
อันนี้ผมลงแล้วนะเพราะมันเหลือน้อย
โอเค
ไม่มันเหลือน้อยหรือเป็นพรุ่งนี้ไหมพี่ อ่ะถ้าได้น้อยไม่เป็นไรเนาะแต่
ได้น้อยไม่เป็นไร
อ่ะให้อ่ะ
ได้น้อยไม่เป็นไร
ได้น้อยไม่เป็นไร
เขาสมยอม
เราคุยกันก่อนเราคุยกันก่อน
เขายินดีที่จะเอารับข้อเสนอ
ไม่ผมกลัวเดี๋ยวได้น้อยเดี๋ยวไปนี่แต่ไม่เป็นไรอ่ะถ้ายินดีอ่ะผมให้
โอ้
ขอบคุณครับตักต่อนะ เดี๋ยวแบ่งกันเลยเดี๋ยวแบ่งกัน
ไอ้หนีไอ้หนีไอ้หนีแม่
ก็เดี๋ยวง่ายๆเดี๋ยวผมใส่ถุงเดี๋ยวมาเอา
เหรอ